สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูวรรณีรุ่งธีระวัฒนานนท์นะคะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาทัศนศิลป์ในเรื่องแรงบันดาลใจสู่การดีไซน์อย่างสร้างสรรค์นะคะนักเรียนที่เรียนศิลปะนักเรียนเคยทราบแล้วว่าเวลาที่เราเรียนศิลปะบางทีได้รับการมอบหมายงานนะคะนักเรียนก็ต้องหาวิธีการที่จะสร้างสรรค์งานอันนั้นนักเรียนกำลังหาแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างสรรค์งานศิลปะอยู่ใช่ไหมล่ะคะมีหลายครั้งนะคะที่เราคิดงานไม่ออกความคิดก็ไม่ลื่นไหลแล้วก็ทำให้เราเนี่ยหมดกำลังใจแต่ต้องไม่หมดกำลังใจนะคะเรียนมองไปรอบๆตัวและกำลังใจก็จะตามมานะคะพร้อมที่จะแก้ปัญหาเพื่อให้สร้างสรรค์งานศิลปะได้ต่อไปค่ะคราวนี้เรามาดูนะคะสิ่งที่จะทำให้นักเรียนสร้างสรรค์งานศิลปะได้ดีเลยนะคะนั่นก็คือแรงบันดาลใจนะคะหรือ inspiration นะคะแรงบันดาลใจเนี่ยหมายถึงนะคะพลังอำนาจในตนเองชนิดหนึ่งที่ใช้ในการขับเคลื่อนการคิดและการกระทำใดๆที่พึงประสงค์เพื่อให้บรรลุให้สำเร็จในงานในสิ่งที่เราต้องการค่ะหรืออีกในหนึ่งก็คือหมายถึงพลังที่เราทุกคนนะคะใช้ผลักดันตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดเรื่องของการกระทำเพื่อให้เราเดินไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ให้สำเร็จลุล่วงได้ค่ะเรามาดูนะคะแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากไหนบ้างนะคะแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากแหล่งใหญ่ๆ3แหล่งด้วยกันอันที่1ก็คือมาจากสิ่งที่เหนือจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นอันนี้อาจจะเป็นเรื่องความลี้ลับนะคะเป็นเรื่องที่เราไม่เคยพบมาก่อนเป็นความมหัศจรรย์นะคะสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจเราได้ส่วนหนึ่งแหล่งต่อไปค่ะแหล่งที่2นะคะก็มาจากความคิดของเราเองซึ่งมันอยู่ในก้นบึ้งของความรู้สึกภายในตัวตนของเราเองนะคะซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนค่ะว่าจะมีความคิดลึกซึ้งหรือว่าส่วนลึกของจิตใจเราเป็นอย่างไรนะคะทุกคนมีแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะแหล่งที่3อันนี้เราจะใช้บ่อยกันมากเลยก็คือเป็นแหล่งที่สร้างแรงบันดาลใจจากภายนอกที่เราสัมผัสนะคะเช่นอะไรบ้างเช่นจากบุคคลที่เรารักบุคคลที่เราศรัทธานะคะจากบทกวีที่เราได้อ่านจากสุนทรพจน์หรือจากบทความที่เราได้สัมผัสได้อ่านแล้วก็ประทับใจในสิ่งนั้นแน่นอนเลยนะคะสิ่งหนึ่งที่ยังขาดไม่ได้ในเรื่องแรงบันดาลใจที่เรียนจะค้นหาได้นะคะนั่นก็คือจากธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราธรรมชาติให้อารมณ์ความรู้สึกเราให้บรรยากาศเรานะคะและที่สำคัญให้แรงบันดาลใจเรานะคะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องการค้นหาแรงบันดาลใจจากภายนอกค่ะจากแรงบันดาลใจที่เราได้ค้นหามาในการที่จะสร้างสรรค์งานศิลปะเราเอามาใช้ในงานของเราอย่างไรก็คือใช้ในการออกแบบนั่นเองค่ะ การออกแบบหรือการดีไซน์นะคะ การออกแบบเป็นความคิดสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อต้องการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์นะคะ ชิ้นนั้นๆออกมา โดยการสเก็ตแบบ โดยการออกแบบ แล้วก็เขียนแบบออกมา ซึ่งการสเก็ตแบบหรือการร่างแบบที่เราทำกันอย่างคร่าวๆเนี่ย เราเรียกว่าเป็น sketch design นั่นเองค่ะ นักเรียนคงเคยได้ทำกันมาบ้างนะคะ sketch design เป็นเรื่องที่เรียบง่ายเป็นโครงมาก่อน แล้วก็ร่างอย่างง่ายๆค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาหาคำจำกัดความเลยของคำว่าออกแบบเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรนะคะ การออกแบบนั้นหมายถึงการที่เรารู้จักที่จะวางแผนเพื่อจะได้ลงมือกระทำตามที่เราต้องการ การออกแบบนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัสดุนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่จะเอามาใช้ รวมถึงวิธีการที่เราต้องการนำมาใช้ด้วย ก็คือเวลาที่เราทำอะไรนะคะ เราออกแบบไปแล้วก็ต้องสามารถที่จะทำตามแบบนั้นได้ คราวนี้ก็ต้องให้สอดคล้องกับลักษณะของรูปแบบ แล้วก็คุณสมบัติของวัสดุที่เรามาเลือกใช้แต่ละชนิดด้วยว่าแต่ละชนิดเนี่ยเหมาะกับงานชนิดไหนนะคะ ตามความคิดสร้างสรรค์ของผู้ที่ออกแบบนั้นนั่นเองค่ะ รู้ความหมายของคำว่าออกแบบแล้ว คราวนี้เรามาเจาะเลยค่ะว่าการออกแบบที่เรามาใช้ในการเรียนเนี่ยเราใช้เรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกที่ครูอยากให้นักเรียนทราบก็คือเรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือ Product Design นะคะ การออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยนะหมายถึงการออกแบบที่มีสิ่งที่เป็นรูปร่างหรือมีคุณสมบัติทางกายภาพนะคะ ซึ่งเราสามารถจับต้องได้ หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์ผลิตขึ้นนะคะ ถ้าโดยใกล้ๆตัวเราเองเกี่ยวกับร่างกายเราเองเลยก็คือเช่นพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ ตั้งแต่ศีรษะนะคะจนกระทั่งถึงรองเท้าเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ทั้งสิ้นเลยค่ะ ต่อมานะคะ ใกล้มากับตัวเรายิ่งขึ้นนะคะ จากออกแบบผลิตภัณฑ์ก็มาสู่การออกแบบเครื่องแต่งกาย หรือเราเรียกอีกอย่างว่าการออกแบบแฟชั่นนั่นเองนะคะ การออกแบบแฟชั่นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน เรื่องของกาลเวลา เรื่องของกาลสมัยนะคะ การออกแบบแฟชั่นเนี่ยเราถือได้ว่าเป็นศิลปะในการที่จะถักทอชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนนะคะ ลงบนเสื้อผ้าที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของเรานะคะ ทีนี้ก็ต้องเหมาะสมด้วยว่าใช้ในสถานที่ไหนเสื้อผ้านั้นจะไปตรงไหนนะคะ ในสถานที่อะไร อยู่ในกาลสมัยไหนนะคะเราล้ำสมัยไหมอยู่ในช่วงสมัยไหนหรือว่าเราย้อนยุคสมัยต่างๆ เพราะฉะนั้นการออกแบบก็ขึ้นอยู่กับกาลเวลาด้วยนะคะ ความเหมาะสมด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการออกแบบแฟชั่นในรูปแบบต่างๆ จะเป็นเรื่องของผู้หญิงซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ผู้ชายก็มีแฟชั่นแต่ว่าผู้หญิงจะเป็นส่วนใหญ่ที่จะเป็นแบบนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างของการออกแบบแฟชั่นในรูปที่ครูยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ การออกแบบก็เป็นสไตล์ของผู้ออกแบบเป็นของดีไซเนอร์นะคะว่าจะออกแบบในรูปลักษณะไหนสีสันในทีมงานในทีมการเวลาณเวลาไหนอย่างไรนะคะเราก็รับรู้กันมาแล้วล่ะค่ะว่าแรงบันดาลใจเราจะหาได้จากที่ไหนการออกแบบนะคะ เราจะทำอย่างไรกันบ้าง คราวนี้ เรามาดูขั้นตอนในการที่จะลงมือปฏิบัติกันเลยว่าการออกแบบแฟชั่นนั้นมีขั้นตอนทำงานหรือปฏิบัติงานกันอย่างไรนะคะการออกแบบแต่ละขั้นตอนเนี่ยคะซึ่งสามารถมาลงมือปฏิบัติงานได้เนี่ยเราใช้การสร้างสรรค์แรงบันดาลใจที่เราค้นหามาเนี่ยแล้วก็นำสิ่งเหล่านี้มาใช้ในการ drawing ในการออกแบบค่ะก็คือใช้ลายเส้นมาออกแบบแล้วก็ร่างภาพในเรื่องการแต่งกายเรื่องการออกแบบแฟชั่นให้ออกแบบลวดลายเสื้อผ้าอย่างง่ายๆก่อนนะคะแล้วคราวนี้ก็มีขั้นตอนดังนี้นะคะนักเรียนคะการที่เราจะออกแบบเสื้อผ้ามันก็ต้องเกี่ยวกับมนุษย์เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับรูปร่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องศึกษาก็คือ1นะคะการศึกษาโครงสร้างของคนที่จะมาเป็นแบบไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะทุกคนก็จะมีสรีระเป็นอย่างไรนะคะส่วนใหญ่ในแบบนางแบบนักเรียนก็ทราบอยู่แล้วต้องหุ่นดีค่ะแล้วก็มีสัดส่วนในการที่จะสามารถสวมใส่เสื้อผ้าได้อย่างสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นต้องศึกษาโครงสร้างของผู้มาเป็นแบบของเราก่อนค่ะต่อไปนะคะลำดับที่2ก็คือเราก็ออกแบบเสื้อผ้าประกอบโครงสร้างของนายแบบนางแบบให้เหมาะสมค่ะว่าเขามีลักษณะรูปร่างอย่างไรมีขายาวมีแขนยาวมีช่วงไหล่ที่กว้างหรือว่าช่วงไหล่ที่แคบมีเอวขนาดไหนอย่างเงี้ยนะคะก็ออกแบบให้เหมาะสมประกอบโครงร่างนั้นๆค่ะลำดับที่3ก็คือเมื่อออกแบบแล้วก็จะเก็บรายละเอียดของเสื้อผ้าเขียนรายละเอียดดีเทลมีปกอย่างไรมีรังดุมมีกระดุมแบบไหนหรือว่าเป็นการพันผ้าแบบไหนนะคะซึ่งประกอบกับโครงร่างของคนคนนั้นให้เกิดความสมบูรณ์มากขึ้นเลยค่ะลำดับต่อไปนะคะลำดับที่1ก็คือการที่ศึกษาโครงร่างของคนที่จะเป็นแบบเนี่ยครูยกตัวอย่างให้นักเรียนทราบนะคะว่าโดยสัดส่วนของคนโดยทั่วๆไปอย่างครูอย่างตัวนักเรียนหรือว่าบุคคลทั่วๆไปในคนเอเชียของเราเนี่ยเราจะแบ่งสัดส่วนโครงสร้างเป็นประมาณ7ส่วนครึ่งค่ะ7ส่วนครึ่งคือเรานับจากไหนเป็น1ส่วนก็คือจากศีรษะถึงคางนะคะเราวัดเป็น1ส่วนจาก1ส่วนเนี่ยค่ะเทียบมาถึงกระทั่งจรดเท้าเนี่ยประมาณ7ส่วนครึ่งก็จะเป็นสัดส่วนของคนเอเชียทั่วๆไปแต่ถ้าเป็นลักษณะของโครงสร้างของนายแบบและก็นางแบบเพื่อการออกแบบแฟชั่นเนี่ยเขาไม่ได้ใช้7ส่วนครึ่งนะคะจะทำให้รู้สึกว่ามันเตี้ยไปไม่สูงไม่ดูสง่างามไม่ดู smart นะคะถ้าเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นเนี่ย ในลักษณะของครูยกตัวอย่างนะคะจะต้องไม่ต่ำกว่า9ส่วนถึง10ส่วนนะคะ9ส่วน9ส่วนครึ่งถึง10ส่วน จึงจะเหมาะสมที่จะเป็นนางแบบคราวนี้ในตัวอย่างนะคะครูยกตัวอย่างทางด้านเพศหญิงเนี่ยเป็นตัวอย่างของสัดส่วนที่ใช้10ส่วนด้วยกันนะคะบอกแล้วว่าในส่วนของคางกับศีรษะนะคะตรงนี้เราวัดเป็น1ส่วนก็จะวัดเทียบไปถึงจรดเท้าเนี่ย10ส่วนด้วยกันจะเห็นว่า ในช่วงขาของผู้หญิงนะคะจะมีลักษณะช่วงขาที่ยาวสวยดูสง่าดูดีมากเลยคราวนี้ตัวอย่างของในเพศชายไม่ได้หมายความผู้ชายมา9ส่วนผู้หญิง10ส่วนนะคะแต่ยกตัวอย่างเปรียบเทียบไปเห็นว่าถ้า9ส่วนก็จะประมาณไหนนะคะถ้าใน9ส่วนของทางเพศชายก็เช่นกันค่ะว่าตั้งแต่ศีรษะจรดคางเนี่ย1ส่วนแล้วเราก็เทียบไปนะคะถึงเท้าเนี่ยในลักษณะของ9ส่วนก็ได้เช่นกันก็ควรจะไม่ต่ำกว่านี้ค่ะเพราะว่าในแบบนางแบบต้องสูงสง่าดูดีนะคะนักเรียนทราบอยู่แล้วว่าถ้าไซส์อย่างครูก็อาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นนางแบบหรือในแบบตรงนี้นะคะลำดับที่2ที่เราได้ศึกษากันไว้ที่เราได้เอ่ยกันไปแล้วนะคะก็คือเมื่อเราทราบสัดส่วนโครงสร้างของในแบบนางแบบแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการออกแบบเสื้อผ้าประกอบโครงสร้างของคนที่จะมาเป็นแบบเราในผู้หญิงจะเห็นเลยว่าลักษณะขาที่ยาวนะคะเพราะฉะนั้นกระโปรงที่ใส่จะมีลักษณะสั้นระดับไหนเหนือเข่าหรือว่าคลุมเข่าหรือว่าเป็นชุดราตรีซึ่งยาวลงไปของผู้ชายนะคะจะเป็นเสื้อแบบชนิดไหนลำลองเสื้อสูทอยู่ที่แล้วแต่ว่าธีมของการออกแบบนั้นน่าจะเป็นลักษณะไหนนะคะก็เป็นการร่างภาพคร่าวๆเป็นสเก็ตประกอบรูปร่างของหุ่นหรือในแบบนางแบบนั้นนั่นเองค่ะเราได้โครงสร้างได้ร่างภาพออกแบบเครื่องแต่งกายแล้วเนี่ยคราวนี้ก็เป็นขั้นตอนของการสเก็ตที่มีความสมบูรณ์มากขึ้นก็คือมีการเก็บรายละเอียดค่ะของเสื้อผ้านะคะเราจะเก็บ detail รายละเอียดเนี่ยคือลงสีให้รู้เลยว่าตรงนี้ใช้โทนสีอะไรเสื้อผ้าเป็นอย่างไรด้านบนเป็นอย่างไรส่วนล่างเป็นอย่างไรนะคะรองเท้าประเภทไหนนะคะ คราวนี้ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการออกแบบนะคะที่เราจะทำให้เสื้อผ้านั้นดูเหมือนจริงพร้อมที่จะไปตัดเย็บหรือว่าคนที่จะรับงานช่วงต่อจากเรามีความเข้าใจได้เลยว่าจะต้องออกแบบมาเป็นลักษณะนี้นะคะต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนซึ่งครูอยากให้นักเรียนได้ศึกษาจากการดูคลิปวิดีโอนะคะว่าขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกในการออกแบบเนี่ยเขาทำกันมาอย่างไรเชิญชมคลิปได้เลยค่ะ นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เป็นขั้นตอนของการออกแบบเสื้อผ้านะคะออกแบบแฟชั่นนั่นเอง หวังว่านักเรียนจะได้รับประโยชน์นะคะ ดูขั้นตอนวิธีการของเขา คราวนี้ครูสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ ในขั้นตอนจริงๆแล้วก็จะมีประมาณ 5-6 ขั้นตอนค่ะ จนกว่างานจะสำเร็จนะคะ เราดูตัวอย่างจากภาพแสดงขั้นตอนของการออกแบบแฟชั่น ที่เริ่มจากการร่างนะคะการใส่รายละเอียดโครงสร้างของนายแบบนางแบบนั้นๆนะคะ ใส่เสื้อผ้านะคะที่มีรายละเอียดมากขึ้นนะคะ ลงสีแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือเก็บรายละเอียดของทั้งหมดที่เราออกแบบนะคะขั้นนี้ก็เป็นตัวอย่างของภาพนิ่งนักเรียนศึกษาได้นะคะ ทั้งในคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวอย่างอันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการที่เราจะหาแรงบันดาลใจในการที่จะปฏิบัติงานการออกแบบแฟชั่นอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเราปฏิบัติงานในห้องเรียนนะคะครูกำหนดเลยค่ะว่าเราจะออกแบบแฟชั่นการแต่งกายลงในกระดาษค่ะ แฟชั่นที่ทำจากกระดาษนะคะก็จะให้โจทย์นักเรียนว่าเราออกแบบแฟชั่นแล้ว เราออกแบบเครื่องแต่งกายแล้วเนี่ยคราวนี้ลวดลายของเสื้อผ้าที่เราออกแบบไว้เนี่ยค่ะนักเรียนจะออกแบบอย่างไรนะคะ ขั้นตอนการสร้างแรงบันดาลใจในการที่จะออกแบบการปฏิบัติงานครั้งนี้นะเราจะสร้างสรรค์ลวดลายได้โดยวิธีใดนะคะ คราวนี้ก็ให้โจทย์ไว้ว่าเราจะสร้างสรรค์นะคะเสื้อผ้านะคะที่มาจากธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมค่ะนักเรียนก็หาแรงบันดาลใจจากภายนอกที่เราได้เรียนรู้กันเมื่อตอนแรกนะคะ มีขั้นตอนปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะออกแบบและวาดแบบเสื้อผ้าต้นแบบของเรานะคะ บนกระดาษ100 ปอนด์ค่ะ ขนาดไม่ควรใหญ่กว่ากระดาษ A4 ค่ะ สักครึ่งของ A4 ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะนำไปหาแรงบันดาลใจภายนอกต่อไปนะคะต่อไปลำดับที่2นะคะเมื่อออกแบบในกระดาษ100 ปอนด์และลำดับที่2นั่นก็ลงสีค่ะ คราวนี้การลงสีเนี่ยแนะนำว่าลงสีผิวซะก่อนบริเวณใบหน้า แขนขามือที่พ้นจากเสื้อผ้าที่นักเรียนออกแบบนะคะเราลงสีพื้นผิวซะก่อนนะคะลำดับต่อไปก็คือนักเรียนเว้นที่ว่างไว้ค่ะในส่วนของเสื้อผ้าที่นักเรียนออกแบบเรายังไม่จำเป็นต้องระบายสีที่เสื้อผ้าหรือว่าออกแบบลวดลายที่เสื้อผ้านะคะเพราะว่าเราจะทำกิจกรรมอื่นต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเว้นไว้ในส่วนของเสื้อผ้านะคะแล้วก็ต่อไปค่ะเราใช้คัตเตอร์นะคะหรือว่าเครื่องมือตัดกระดาษตัดในส่วนที่เราเว้นเสื้อผ้าเอาไว้นะคะนักเรียนดูตามตัวอย่างนะคะก็จะแกะส่วนที่เป็นกระดาษในตำแหน่งของเสื้อผ้าออกไปนะคะในส่วนที่นักเรียนต้องการจะไปหาแรงบันดาลใจจากภายนอกค่ะก็จะทำให้เราสามารถเห็นช่องว่างที่เกิดจากการตัดกระดาษลงไปนะคะ อาจจะเป็นส่วนของกางเกงหรือส่วนของเสื้อหรือส่วนของกระโปรงนะคะคราวนี้เวลาตัดกระดาษนักเรียนต้องระวังนิดหนึ่งระวังเรื่องความปลอดภัยนะคะเพราะว่าคัตเตอร์เป็นของมีคมนักเรียนสามารถใช้แผ่นรองตัดนะคะหรือว่าใช้กระดานรองไม่ควรตัดไว้บนโต๊ะนะคะเพื่อจะทำให้โต๊ะเกิดการขูดขีดเสียหายได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งช่วยกันดูแลด้วยว่าเราจะทำงานด้วยความปลอดภัยนะคะเมื่อเราตัดกระดาษเจาะกระดาษเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็นำกระดาษที่เราเจาะไว้นะคะซึ่งมีรูปร่างอยู่ตรงนี้นะคะนำไปส่องนะคะกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติรอบๆตัวเรานะคะอาจจะเป็นต้นไม้นะคะเป็นดอกไม้เป็นใบไม้เป็นลำต้นของต้นไม้ได้หมดเลยนักเรียนไปส่องนะที่ไหนก็จะปรากฏเป็นภาพด้านหลังนะคะดูจากตัวอย่างนะคะจะเห็นว่าธรรมชาติที่นักเรียนไปส่องนั้นเกิดเป็นลวดลายในเสื้อผ้าที่เราเจาะช่องว่างไว้นะคะนักเรียนก็จะเห็นเลยว่าเป็นเสื้อผ้าที่มีลวดลายขึ้นมาแล้วนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นลวดลายที่เราไปส่องกับสิ่งนั้นในมุมนั้นในตำแหน่งนั้นนั่นเองค่ะน่าสนุกนะคะนักเรียนได้มีโอกาสออกไปนอกห้องได้ออกไปรอบๆหรือว่าสังเกตดูรอบตัวว่าเราจะไปส่องกับสิ่งใดนะคะอยู่ที่รสนิยมของผู้ที่จะออกแบบว่าจะไปส่องในตำแหน่งไหนนะคะถ้าโจทย์กำหนดว่าเป็นธรรมชาติเราก็ไปหาธรรมชาตินะคะเราเป็นเด็กในเมืองส่วนใหญ่ธรรมชาติของเราก็คือในกระถางต้นไม้ที่เราปลูกหรือว่าท้องฟ้าที่เราเห็นนะคะบรรยากาศของท้องฟ้าเวลาที่ตอนเช้าบรรยากาศเป็นสีอะไรในตอนเย็นใกล้พระอาทิตย์ตกดินแล้วเป็นสีอะไรสวยงามมากนักเรียนลองสังเกตธรรมชาติดูนะคะและเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นแรงบันดาลใจในดีไซน์ที่เราออกแบบไว้นะคะเมื่อเราเอานำไปส่องแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายนักเรียนทำอย่างไรเมื่อนักเรียนไปส่องแล้วนักเรียนก็ต้องบันทึกภาพค่ะยื่นมือไปให้ตึงนะคะจับกระดาษ100 ปอนด์แล้วส่องตรงนั้นและบันทึกภาพโดยใช้กล้องโทรศัพท์มือถือของเราค่ะเสร็จแล้วเราก็นำสิ่งตรงนั้นที่เราบันทึกภาพได้นะคะส่งคุณครูโดยการใช้ในกลุ่มไลน์ก็ได้หรือว่านักเรียนจะปริ้นภาพมาส่งคุณครูก็ได้ให้คุณครูเขาประเมินว่า 1เราออกแบบรูปร่างของนายแบบนางแบบเป็นอย่างไรและหลักการที่เรานำไปส่องกับสิ่งใดก็แล้วแต่ที่อยู่รอบตัวนักเรียนธรรมชาติเอ่ยวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในรอบๆตัวนักเรียน จะทำให้คุณครูเขาประเมินหนูได้ว่านักเรียนออกแบบในการส่องอย่างไรจึงได้เสื้อผ้าลายลักษณะนั้นนะคะตัวอย่างของการทำงานศิลปะนะคะเป็นผลงานของนักเรียนอาจจะไปส่องกับดอกไม้เห็นไหมคะจะเป็นดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะเฟื่องฟ้าหรือกับใบไม้ต้นไม้อันนี้เป็นโจทย์ในเรื่องการส่องกับธรรมชาติค่ะแล้วก็บันทึกภาพให้เห็นมือเราแล้วก็ให้เห็น background ด้านหลังด้วยนะคะว่านักเรียนส่องกับสิ่งใดค่ะดูตัวอย่างต่อไปนะคะเช่นในภาพด้านบนที่เป็นกรอบสีน้ำตาลนั่นเป็นหอมแดงก็จะได้ลวดลายของเสื้อผ้าได้สวยงามนะคะของใบไม้แห้งก็น่าสนใจนะคะของท้องฟ้าหรือของต้นไม้ชนิดต่างๆที่มีสีสันค่ะดูตัวอย่างต่อไปค่ะจากดอกเข็มเห็นไหมคะดอกพุดต้นโกสนสนามหญ้าได้หมดเลยอยู่ที่นักเรียนจะออกแบบเลือกในตำแหน่งไหนในบรรยากาศแบบไหนในมุมไหนของธรรมชาติสิ่งรอบตัวของนักเรียนค่ะคราวนี้เรามาดูนะคะว่าถ้านักเรียนได้ปฏิบัติงานชิ้นนี้แล้วมีข้อดีอะไรเกิดขึ้นกับตัวนักเรียนบ้าง ครูให้ข้อสังเกตไว้นะคะว่าถ้านักเรียนมีโอกาสได้ทำงานชิ้นนี้แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะได้รับนะคะคือเราได้เรียนรู้ว่าการออกแบบแฟชั่นเริ่มต้นอย่างไรมีขั้นตอนการสเก็ตภาพการออกแบบภาพการร่างภาพอย่างไรนั่นเองนะคะเราต้องเรียนรู้ค่ะเป็นพื้นฐานของศิลปะโดยทั่วๆไปเลย อันที่2นะคะมีโอกาสได้ใช้ทักษะการระบายสีซึ่งก็เป็นทักษะพื้นฐานของวิชาศิลปะนั่นเองนักเรียนใช้สีตามความถนัดเลยนะคะอาจจะเป็นสีไม้สีน้ำสีโปสเตอร์สีอะไรก็ได้ที่นักเรียนมีและนักเรียนถนัดค่ะเราทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เรามีนะคะข้อดีต่อไปข้อที่3ก็คือนักเรียนจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะและนักเรียนก็มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้มีโอกาสที่จะพิจารณาว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยสามารถเอามาสร้างสรรค์เป็นลวดลายของเสื้อผ้าที่นักเรียนออกแบบได้เลยค่ะข้อดีข้อที่4ก็คือได้มีโอกาสที่จะวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมเอามาใช้ประโยชน์ในการสร้างสรรค์งานศิลปะได้ตรงเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นแรงบันดาลใจจากภายนอกนั่นเองนะคะธรรมชาติต่อไปค่ะข้อดีข้อที่5ก็ได้ฝึกทักษะมุมมองนะคะในการถ่ายภาพข้อดีข้อที่6ก็คือมีโอกาสได้วิเคราะห์ตัวตนว่าเราเนี่ยสามารถหาแรงบันดาลใจได้นะคะจากภายนอกนักเรียนรู้แล้วนะคะว่านักเรียนจะสรรหาอย่างไรไม่ยากเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ทดลองกันใช้งานนี้เป็นเบื้องต้นของการหาแรงบันดาลใจค่ะข้อดีข้อที่7ในการทำงานชิ้นนี้นะอาจจะได้เป็นพื้นฐานในการออกแบบนะคะเพื่อประโยชน์ในการประกอบอาชีพดีไซเนอร์ในอนาคตของนักเรียนก็อาจเป็นได้นะคะนักเรียนจะรู้สึกว่าชอบแล้วล่ะงานออกแบบนะมันเป็นอะไรที่ดูทันสมัยแล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราเราอาจจะเป็นนักออกแบบในอนาคตก็ได้นะคะนี่คือข้อดีที่ครูอยากให้นักเรียนได้รับรู้ตรงนี้นะคะต่อไปนะคะข้อเสนอแนะก็คือวันนี้ครูจะให้โจทย์ไว้ก็คือนักเรียนปฏิบัติงานนะคะโดยการออกแบบแฟชั่นนี่แหละค่ะทำบนกระดาษ100 ปอนด์ที่นำเสนอขั้นตอนไปให้นักเรียนทราบแล้วนะคะนักเรียนก็เจาะชุดกระดาษนะคะเสื้อผ้าว่านักเรียนจะให้ธรรมชาติหรือว่าสิ่งแวดล้อมออกแบบในส่วนของเสื้อหรือกางเกงหรือกระโปรงแล้วแต่นักเรียนนะคะแล้วก็นำไปส่องกับสิ่งรอบตัวแต่ครูให้โจทย์ไว้2อย่างนะคะก็คือนักเรียนไปส่องกับธรรมชาติ1ครั้งแล้วก็บันทึกภาพไว้ชิ้นที่2ก็คือไปส่องกับสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติวิเคราะห์ดูนะคะอะไรไม่ใช่ธรรมชาติเป็นผนังเป็นกำแพงนะคะเป็นพื้นหรือว่าเป็นวอลเปเปอร์ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเป็นลายของเสื้อผ้าที่เขาสำเร็จมาแล้วได้หมดค่ะเราเจาะแบบไว้1ครั้งแล้วก็บันทึกภาพไว้กับ2สิ่งนะคะนักเรียนลองทำตัวอย่างอันนี้ดูครูเชื่อว่านักเรียนจะมีความสนุกสนานในการที่จะออกไปค้นหาแรงบันดาลใจนะคะจากสิ่งที่เป็นธรรมชาติและไม่เป็นธรรมชาตินะคะและทำงานนี้สำเร็จอย่างมีความสุขนะคะครูฝากไว้ตรงนี้ขอให้นักเรียนมีความสุขในการทำงานค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน